สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว e-Exercise Grammar Episode 1 กันนะครับ ไฟล์ที่ลูกค้าได้รับจะเป็นไฟล์ Excel ที่ทำงานบน Macro เนื่องจาก e-Exercise ชุดนี้ทำงานบน Macro เป็นหลัก ไอคอนของมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากไฟล์ Excel ปกติเล็กน้อย มาลองเปิดไฟล์กันเลย เมื่อเปิดไฟล์เป็นครั้งแรก มันจะให้เราเปิดใช้งานเนื้อหาก่อนนะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ก็จะเขียนว่า Enable Content ให้เรากดเข้าไป ถ้าเราไม่กด โปรแกรมมันจะไม่สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมาให้เราล็อกอินนะครับ เราก็กรอกที่อยู่อีเมลและ password นะครับ ซึ่งลูกค้าแต่ละท่านก็จะได้รับ username ที่เป็นอีเมลและ password เป็นของตนเองนะครับ มาสำรวจไฟล์กันก่อน ชีตแรกจะเป็นคู่มือการใช้งาน ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เนื่องจากโปรแกรมถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายที่สุดอยู่แล้ว จะมีแบบทดสอบทั้งหมด 40 ชุด ชุดละ 50 ข้อ รวมเป็น 2,000 ข้อ จุใจสาย grammar แน่นอน e-Exercise ชุดนี้ประกอบด้วย 3 Level คือ Elementary Pre-Intermediate และ Intermediate นะครับ เนื้อหาครอบคลุมทุกหัวข้อทุกประเด็น ในระดับพื้นฐานจนถึงระดับกลาง ลองมาทำแบบทดสอบกันดูสักชุดนะครับ ในแต่ละชีตจะถูกล็อกไว้ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้ ยกเว้นปุ่มที่จำเป็นต้องใช้งานเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟล์เกิดความเสียหายใดๆนั่นเอง ข้างบนสุดจะมี Option การตรวจให้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็น Auto เมื่อเราทำแบบทดสอบแต่ละข้อ มันจะตรวจให้ทันทีแบบข้อต่อข้อ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Manual และเลือกตรงนี้เป็น Off มันจะไม่ตรวจให้จนกว่าเราจะเปลี่ยนเป็น On มันก็จะตรวจให้ทีเดียวเลยนะครับ มาลองทำแบบทดสอบดูสัก 4-5 ข้อนะครับ ข้อที่ทำแล้ว เลขข้อตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ ถ้าเราตอบถูก ตรงนี้จะขึ้นเป็น True สีเขียวแบบนี้ แต่ถ้าเราตอบผิด มันจะขึ้นเป็น False สีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อเราตอบผิด เราสามารถกดดูเฉลยได้ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองเข้มตรงตัวเลือกที่ถูกต้อง ถ้าเราเลือกให้มันตรวจ มันจะคิดคะแนนและเปอร์เซ็นต์ข้อถูกให้นะครับ เปอร์เซ็นต์นี้จะคิดจากเฉพาะข้อที่ทำแล้วเท่านั้น ข้อที่ยังไม่ทำจะไม่มาคิดด้วยนะครับ และเมื่อเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว หรือต้องการทำใหม่อย่างไรก็แล้วแต่ เราสามารถล้างข้อมูลทั้งหมดในแบบทดสอบชุดนั้นๆ โดยการกดปุ่ม Reset จะทำให้ทุกอย่างหายไปหมดแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณลูกค้าทำแบบทดสอบใหม่กี่ครั้งก็ได้ โอเคนะครับ หวังว่ารีวิวนี้จะทำให้คุณลูกค้ารู้จักกับ e-Exercise ชุดนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อย หากคุณลูกค้าดูมาจนถึงตอนนี้ ก็คงจะมีความสนใจใน e-Exercise ชุดนี้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ คุณลูกค้าสามารถขอรับไฟล์ตัวอย่างไปดูก่อนได้นะครับ เพียงแจ้งเรามาทางแชท วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ